บริษัทอสมทร่วมกับก้องปิยะ เตรียมจัดคอนเสิร์ต ยอดเพชร 11 กะรัต Vol.2 Timeless Legend Eternal Melody รวม 11 ศิลปินระดับตำนาน อาทิ สุดาชื่นบาน วินัยพันธุรักษ์ รุ่งฤดี แพ่งผ่องใส ถ่ายทอดกว่า 30 บทเพลงอมตะไม่ว่าจะเป็นเพลงหยาดเพชร รักข้ามขอบฟ้าจำเลยรัก จัดแสดง 2 รอบวันที่ 1-2 พฤศจิกายน 2568 ณ M Theater บัตรราคาเริ่มต้นตั้งแต่ราคา 1,000 บาทถึง 3,500 บาท รายได้ส่วนหนึ่งมอบให้สมาคมดนตรีแห่งประเทศไทย จองบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาค่ะ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพวกหนูๆที่มาทำข่าววันนี้นะคะ เราอาจจะไม่ใช่วัยรุ่นหรือนักร้องนักดนตรีในปัจจุบันที่มีชื่อเสียงขอบคุณที่คุณให้เกียรติพวกเราขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ
ค่ะแม่บอกว่าพี่ก้องกว่าจะจัดคอนเสิร์ตนี้ได้เพราะว่าค่าลิขสิทธิ์แพงมาก
แพงมากค่ะปีที่แล้วที่จัดก้องจ่ายไป 850,000 เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริงค่ะ เราไม่ได้โกหกเลย แล้วก็บอกเขาว่าไม่จัดได้ไหมลูก เพราะว่าเป็นห่วง
ค่ะ
คือมันจะเป็นค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูงมาก แต่พี่ก้องไม่ยอม
อืม
เขาก็เป็นห่วงว่าไอ้รุ่นที่เหลือเนี่ยมันจะอยู่ได้อีกแค่ไหน เพราะว่าคนต้นคือพี่จินตนานี่80เท่าไหร่แล้วคะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะเวลาเราเหลือไม่เยอะ แต่เราก็ยังร้องเพลงให้คุณฟังได้
ค่ะ
มันอธิบายลำบาก เพราะว่าเราได้เหมือนเราได้เจอสิ่งใหม่ๆจากผู้จัด
ค่ะ
ผู้จัดเขานำเสนอ ว่าจะเอาอย่างนี้จะทำอย่างนี้ทำได้ไหม พอเขานำเสนอมาเราก็มาถามเพื่อนฝูงเราก่อนว่าไหวไหม เขาทุกคนก็บอกว่าไหวนะคะ แล้วเราก็พร้อมที่จะทำรับรองคอนเสิร์ตเนี่ย พวกนักแสดงไม่มีใครวุ่นวายนั่งเงียบค่ะ เดินมากๆไม่เดินมากๆไม่ได้เดี๋ยวเป็นลม
ทำไมอะพี่ อ๋ออ๋อ
มันก็ไม่ลำบาก เพราะว่าทุกคนนี้คืออยู่ในสมาคมดนตรีหมด แล้วก็อยู่ในสมาคมนักร้องหมด เวลาเราเรียกกันมามันถึงมาง่ายต้องขอบคุณก้องที่มีความคิด ที่ค่อนข้าง ต้องขอบคุณจริงๆ สมาคมดนตรีขอบคุณมากมายที่ก้องนึกถึงเรา
ค่ะ
เรื่องดนตรีเนี่ยมันเป็นเรื่องของสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะฮะรองจากนักร้องเพราะว่าเราได้นักร้องดีๆแล้วเนี่ยการทำดนตรีมาโดยที่ในฐานะที่รับผิดชอบเรื่องดนตรีเนี่ยก็ต้อง
ค่ะ
ให้ความสำคัญเพิ่มขึ้นไปด้วยฉะนั้นเกี่ยวกับเรื่องการทำดนตรีเนี่ยเราพยายามปรับแต่งดนตรีเนี่ยคือ จะใหม่หมดเลยมากก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะทิ้งแนวเดิมเขาไม่ได้เพราะว่าของเดิมนี่เขาทำไว้ดีแล้วนะฮะ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้อง compromise ให้มันพอดีกัน คนฟังรุ่นใหม่ก็ไม่ดูว่าเชย คนฟังรุ่นเก่าก็ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไปมาก ฉะนั้นตรงนี้คือเรื่องที่ ท้าทายกับคนทำดนตรีครับ ฉะนั้นผมพยายามทำ ดนตรีให้กับพี่ๆน้องๆหลานๆเนี่ยอย่าง อย่าง พินิจพิเคราะห์ทุกเพลงครับ
ได้ยินว่าหลายๆท่านใช้คีย์เดิมเหรอคะ
ครับบางท่านก็อยากจะใช้คีย์เดิมนะครับ
ลดลงมาหน่อย
แต่คราวนี้เนี่ยมันมีหลักการอยู่ว่าถ้าเกิดคีย์เดิมเนี่ยตอนนั้นเราอายุเท่าไหร่
ค่ะ
นะฮะนักร้องตอนนั้นทุกท่านนะครับ คือผมทำกับนักร้องมาอยู่พอสมควร ก็จะบอกว่าเราขอให้ร้องให้ฟังในคีย์เดิม เขาก็บอกว่าสูงไปทุกคนนะฮะแต่ว่าการลดลงมาเราไม่ได้ลดมาเยอะก็อย่างมากก็ครึ่งเสียงหรือเสียงหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วโดยที่ทำให้คุณภาพของนักร้องที่ร้องเพลงเดิมเนี่ยยังคงเส้นคงวาอยู่เพราะยังไงยังไงเนี่ยก็ฟังไม่ทราบหรอกว่า
ค่ะ
เราลดลงมาขนาดไหน
ค่ะ
แต่คุณภาพของนักร้องยังอยู่ครับผมไปเล่นมาหลายที่นะ ทุกวัยก็ดูนะ80 85 90ก็เคยมี ผม เชื่อไหมว่าถ้าเกิดเราเล่นเพลงเร็วเนี่ยท่านเหล่านั้นลุกขึ้นมาเต้นโดยที่แบบไม่รู้ตัว
อืม
ผมเองผมยังกระโดดเลย
อ่า
แต่แย่ไง
อ่ะสปายค่ะในฐานะคนรุ่นใหม่ค่ะ
ครับผม ก็ต้องบอกว่าขอบพระคุณนะครับพี่ก้อง Sonic Youth แล้วก็อสพี่ๆอสมทมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้โอกาสสปายนะครับสปายเป็นนักร้อง ตัวเล็กๆที่หลงไหลในบทเพลงลูกกรุงนะครับแล้วก็บทเพลงไทยร่วมสมัยแล้วก็พยายามที่จะ อยากจะช่วย สืบสานบทเพลงเหล่านี้แล้วก็พอได้มาโอกาสที่ได้มาขึ้นในคอนเสิร์ต 11 กะรัตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ เกินฝันมากๆนะครับแล้วก็ภูมิใจจริงๆแล้วก็มีความสุขมากๆด้วยเพราะว่าได้เจอได้พบกับแม่ๆนะครับทุกท่านคุณอาทุกท่านเนี่ยคือเป็นครูของเรามาตั้งแต่เด็กเลยเราฟังเพลงของทุกท่านมาตลอดแล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสมาขึ้นเวทีเดียวกับท่านนี่คือมันเป็นอะไรที่ภูมิใจจริงๆครับแล้วก็จะจดจำงานนี้ไว้แล้วก็จะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมกับยอดเพชร11 กะรัตครับไม่จริงครับไม่จริงครับคอนเสิร์ตนี้เหมาะกับทุกคนในครอบครัวนะครับที่จะมา
ไม่ใช่
มีความสุขด้วยกันนะครับโดยเฉพาะเป็นช่วงปลายปีด้วยนะครับเป็นช่วงพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงที่เราควรจะมีความสุขด้วยกันทั้งครอบครัวลองนึกภาพนะครับพาคุณพ่อคุณแม่นะครับซื้อตั๋วมาดูมาร้องคาราโอเกะกันหน้างานก่อน แค่นี้ก็สนุกแล้วยังไม่ได้เริ่ม
<laughs>
จริงจริงค่ะ
งานเลยนะ มายืนเชียร์กันอยู่หน้างานเนี่ยว่าแม่ร้องเพลงร้องเพลงแล้วเสร็จปุ๊บเข้าไปข้างในเนี่ย
เดี๋ยวตัวจริงเหรอ
โอ้โห เจอตัวจริงของศิลปินที่เป็นไอดอลของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมันจะมีความเราทำให้ท่านมีความสุขและความสุขมันก็จะกลับมาที่เราถ้าเราไปกวนโอ๊ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเราก็ไม่มีความสุขนะครับผมครับผม
ตัวเองอะเข้าใจพูด
อ่ะพี่ก้องค่ะตรงนี้
จริงๆมันมาจากครั้งที่หนึ่งนะคะ เราทำเสร็จแล้วเราก็มีความสุขที่ทำงานกับศิลปินรุ่นพ่อรุ่นแม่ ซึ่งแต่ละคนเป็นมืออาชีพจริงๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเพลงลูกกรุงเนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ยิน
ค่ะ
เนื่องจากว่า พอไม่ได้ยินบ่อยๆเนี่ยมันก็รู้สึกจะหายไปจากวงการเพลง ไม่อยากให้เพลงลูกกรุงหายไปจากประเทศไทย
ขอบคุณ
อยากให้ความ
ขอบคุณ
ขอบคุณมาก อยากให้ความเพราะ ความเป็นอมตะของบทเพลงของความเป็นลูกกรุงเนี่ยยังอยู่ถึงปัจจุบัน อยากให้เด็กสมัยนี้ได้รู้จักเพลงลูกกรุงที่อันมีทรงคุณค่า เพราะฉะนั้นค่าลิขสิทธิ์เพลงถ้ามันแพงมาก มันก็จะหายไปหมด อยากให้คนเนี่ยไม่ใช่นี้ไม่ใช่เกี่ยวกับเรานะคะ
ค่ะ
อยากให้รู้ว่าการทำงานทุกอย่างมันต้องเป็นการสืบสานให้คนได้เห็นว่าเพลงนี้ยังอยู่และมีคุณค่า จะได้ไม่หายไปไหนเหมือนเพลงลูกทุ่งด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทำต่อ แล้วก็มีความสุขบางสิ่งบางอย่างเงินไม่ใช่เรื่องสำคัญ ความสุขมันคือสิ่งสำคัญที่ทำกับคนที่เรามีความรักค่ะก็ทางแม่เมาก็ช่วยทางสมาคมก็ช่วย
ได้ ค่ะ
นะคะ แต่เราก็ยินดีจะจ่ายนะคะไม่ได้ขอฟรี แล้วก็จ่ายแต่ก็อยากจ่ายในราคาซึ่ง
ขอบใจจริงๆเหมาะสมหน่อย
อยากจะขอความรบกวนเหมาะ
เราทำงาน
เนาะ
สม
กัน
นะคะ
ค่ะ
ได้
นะคะเพราะรายได้ส่วนหนึ่งเรามอบให้จริงๆ
ทำงาน
ค่ะ
นะคะ คือก็ไม่ได้บอกว่าโอ้เราทำแบบโอ้แบบ ขนาดนั้นคือเราก็เต็มที่ให้เต็มที่มี
มีมาก
มันต้องคุยกันนะ
นะ
สำหรับลิขสิทธิ์เนี่ยนะคะเน้นพยายามให้ทางสมาคมดนตรีลองพูดลดหย่อนเขาก็น่ารักกันทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สุนทราภรณ์
โอ้น่ารักมาก
คุณอติพรให้เรามากพอสมควรนะคะคุณอติพรสนับสนุนสมาคมดนตรีมาด้วยแล้วก็เข้าใจถึงหัวอกผู้จัด นะคะ ถ้ามันไม่เยอะมากมายเนี่ยงานนี้มันจะได้ทำต่อไปอีกแต่ว่า คุณอย่าคิดว่าพวกเราจะร้องแค่เพลงนั้นนะคะ
อันนี้บอกถึงใครครับแม่
อย่า หมายถึงเพลงค่ะหมายถึงเพลงนะคะเราบอกคุณได้ว่า ดิฉันโดนกำหนดมาว่า ดิฉันจะต้องร้องเพลงของ Body Slam ค่ะ
คือต้องได้เห็นนะกับแม่ที่ร้องเพลงของเพลงปัจจุบันนะฮะซึ่งจะบอกก่อนต้องไปดูกัน แล้วก็ศิลปินหลายท่านในงานเนี่ยเก่งมากๆดูแล้วบอกก่อนว่า มีความสุขน้ำตาซึมซึมแบบมีความสุข ที่เราคุณจะพาพ่อแม่ที่คุณเคารพรักไปดูมันคือความสุขของลูกหลานและคนที่ได้เห็นค่ะ
พูดเรื่องลิขสิทธิ์
ค่าลิขสิทธิ์แพงกว่าค่าตัวอีก
ก็เราก็ทำให้ดีที่สุดนะคะ ทั้งค่าลิขสิทธิ์ทั้ง ค่าน้ำมันรถอย่าบอกค่าตัวค่าน้ำมันรถของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเราก็อยากให้คุณพ่อแม่มาทำงานก็ได้มาเจอกันแล้วก็มีค่ารถไม่แบบไม่ได้มาแบบควักทุนด้วย ก็ต้องพยายามให้เต็มที่อะค่ะนะจริงๆแล้วในแง่ของแสงสีเสียงนะคะหรือรูปแบบการจัดงานน่ะเราก็ต้องพยายามดูถึง ความทันสมัยหรือว่าดูเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ก็พยายามที่เอามา adapt เหมาะสมกันนะคะ หรือคณะดนตรีต้องบอกก่อนดนตรีมันสำคัญมาก อาต่อยเก่งมากในแง่การทำดนตรีให้กับเพลง 30 เพลงของปีแรกปีนี้เหมือนกัน
30 เพลง
ซึ่งบอกก่อนแล้ววงมาทั้งหมดเป็นเรียกเป็น big band เนอะ big band นะคะใหญ่
แต่ไม่ถึงกับ 40 นะคะ
ไม่ใช่ออ เคสตราแต่เป็น big band big band ประมาณสัก 8 9 ชิ้น 10 ชิ้น
12
12 ชิ้น ซึ่งบอกเพลงแน่นมากและต่อยทำได้น่ารักมาก มี intro มีแต่มีคือน่ารักมาก อยากได้อะไรบอกอาต่อยจะเปิดตรงนี้จะไงแกทำได้หมด เก่งจริงๆค่ะ Pink Panther แต่ที่รักที่สุดคือศิลปินแม่ๆทุกคนที่กลับมาร้องคอนเสิร์ตเวทีอีกทุกคนน่ารักมากดิฉันบอกก่อนเลยว่าคุณต้องมาดูนี่คือศิลปินตัวจริงของประเทศไทยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ให้ฝากแล้วกัน
อสมทอยู่คู่สังคมไทยมา 73 ปี อสมทผูกพันกับบทเพลงเหล่านี้มานาน ตั้งแต่สมัยช่อง 4 บางขุนพรหมจนสู่ยุคองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย จนมาถึงช่อง 9 กด 30 ในปัจจุบัน เราเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสาน แล้วก็ถ่ายทอดบทเพลงเหล่านี้นะครับ ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกยุคทุกสมัยได้ร่วมต่อยอด แล้วก็ได้ร่วมอนุรักษ์ไปพร้อมๆกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวต้องขอบคุณขอขอบคุณนะคะทาง MCOT อสมททางพี่บอลพี่เต้นพี่หมูทุกคนเลยนะคะ ที่ร่วมกันในคราวนี้ครั้งแรกพี่ก็ทำคนเดียวครั้งแรกก็อีโปะอีแปะเป็นคนเดียวครั้งนี้อสมทช่วยในการทำทุกๆอย่างทั้งมาร่วมทุนในการที่มาร่วมทุนในการทำร่วมโปรโมทถือว่ามาร่วมจริงๆในการทำครั้งนี้ก็เสี่ยงด้วยกันนะคะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>